Easy go.
สวัสดีสวีดัส นี่แหละครับ ว่าจะกินเขาเปิดมา เขาบูด กินบ่ได้จ้อย ลงเอยด้วย มาม่า ชินครับ อดเลยครับ เช้าก็บ่ได้กิน เที่ยงก็บ่ได้กิน โอเค น้ำเดือดพร้อม มื้อเที่ยงครับ มื้อเที่ยง เอา เอา ลืมเอาช้อนออก ช้อนมันอยู่ในนี้ป่ะเนี่ย จะว่าก็ว่าเป็นอย่างครับ อ่ะ มื้อเที่ยงครับ สอมฮอมี่ สอมฮอมี่ นี่ อู้ตาย ฮ้อนไหม